อะโวคาโดครับ อร่อยครับชิมเลย
ได้กลิ่นมะม่วงแล้วก็กลมกล่อม ก็มันโยเกิร์ตหอมๆด้วย
อยากให้ดูเลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่น้องพรน้องพันธุ์มาเที่ยวเชียงรายนะคะเขามีงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายนะคะเขาจัดวันที่ 16 ธันวานะคะ 67 ถึงวันที่ 5 มกราคม 68 นะคะ เขาก็จะมีงานบูธขายของกินนะคะแล้วก็มีสินค้าโอท็อปนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็เอ็กโปต่างๆด้วยแล้วก็มีดอกไม้สวยๆในสวนริมแม่น้ำกกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ พาน้องๆเด็กๆมาเที่ยวชมสวนนะคะ
ครับ
มาทุกปีค่ะ ปีนี้มีของกินด้วย เยอะเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ
ครับเดี๋ยวคุณพ่อเข้าไปดูของกิน ทางล็อกตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้างครับ มีขนม Thai 4 ภาคเลยครับเนี่ย แล้วเนี่ยขนมถังแตกครับ นี่ทาโร่ครับ ขนมเบื้องครับ อันนี้เรียกว่าขนมอะไรขนมผิง ขนมผิง ขนมลาครับข้าวโพด มีหลายอย่างเลยครับมงคลไก่ย่างครับข้าวเหนียวร้อนๆเลย มีราคา25 บาท30 บาท40 บาท50 บาทครับ ไม้ละเท่าไหร่ครับตรงนี้ ไม้25 บาทครับ ร้านกะละแมแม่เกดครับข่าวย้อยเพชรยั่งยืนนะครับ เป็นร้านดังใน TikTok เลยครับ ดูสิ มีขายอะไรกันบ้าง มีขายขนมหลายอย่างเลยครับ กะละแมอยู่ด้านหลังครับ ชิ้นละ35 บาท3ชิ้น100 บาท มีทั้งหมด10 รสชาติครับ ขนมหม้อแกงก็มีครับ ร้านปังเวอร์ครับ ชิ้นละ25 บาท4ชิ้นแถม1ชิ้นครับ แมลงทอดก็มีครับ ตลาดไนท์กำแพงเพชรครับ 20 บาทขึ้นไปนะครับ มีจ้อกุ้ง ไม้ละ35 บาทจ้อปูไม้ละ35แล้วก็แมลงทอดต่างๆครับ แมลงทอดมีราคา20 บาท ไปเจอก็ได้ถึง100 บาทได้เลยครับ ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องครับ ไม้ละ10 บาท มีลูกชิ้นเนื้อวัวเนื้อควายเอ็นวัว เอ็นควายก็มีครับ หมู เอ็นหมู รมควันจัมโบ้ รมควันจัมโบ้นี่เป็นหมูใช่ไหมครับเป็นหมูหรือเปล่า อ๋อเป็นหมูกับไก่ครับ ไม้ละ15 บาท แล้วก็มีไก่มีเอ็นไก่ ไส้กรอก ไส้กรอกที่ขายเป็นชุดเท่าไหร่ครับ ชุดละ30นะครับ มีขายนกกระทาหมุน
Angel Girl Angel Girl
เอานัดเขาดิ
3 ตัว100 บาทเหรอครับ
ครับ แล้วก็มีไซส์ใหญ่ตัวละ40 บาทครับ
อ่ะดูสิตัวอะไรพอดตัวอะไรหมุนเนี่ยพอด
ได้
และถ้าไซส์เล็กตัวเดียวราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวอะไรหมุนอยู่เนี่ย ตัวอะไรหมุนอยู่
อ๋อตัวเดียว40 บาทเลย
ครับเป็นนกตัวใหญ่หน่อย
โอ้
เป็นนกตัวใหญ่หน่อยครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมีอีกลูก ข้างในมีอีกนะข้างในมีอีกไปดูข้างใน
ไข่หมึกทอดครับ
มาอิ่มอร่อยกันค่ะ กับนกกระทาหมุนคุณเก๋พิษณุโลกค่ะสวนสมุนไพร
มีราคา 50บาท 100ครับ
แค่ได้กลิ่นก็ทนไม่ไหวแล้วแหมยิ่งถ้าได้เคี้ยวนะมันกรอบกรุบอยู่ในปาก บอกแล้วอร่อยลืมกลืนเนี่ย คัดตัวใหญ่มาเลยค่ะมากันได้มาเลือกกันได้
สาหร่ายพวงองุ่นครับ
ซื้อไปฝากพวกบ้านก็ได้นะ เป็นกับแกล้ม คนละตัวสองตัวค่ะมาอร่อยด้วยกัน นกกระทาหมุนคุณเก๋พิษ
ไมโลรถโรงเรียนครับ
ลูกค้าเยอะค่ะบางคนนี่โอ้โห
มีราคา20 บาท30 บาท40 บาทครับ เกี๊ยวทอดครับ ปอเปี๊ยะทอด ครับ ขายยังไงครับ ชิ้นละ5 บาท เกี๊ยวก็5 บาท
เกี๊ยวชุดละ
อ๋อขายเป็นชุดชุดละ30อันนี้ชิ้นละ5 บาท อันนี้
แซนด์วิชทอด
แซนด์วิชทอด ชิ้นละ
ชิ้นละ20
25 บาทครับ
มีเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เนื้อด้วยนะคะ
เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เนื้ออันนี้ใส่ข้าวด้วย ราคาก็50 บาทครับ ขอบคุณครับ มีส้มขายด้วยครับ เป็นค็อกเทลหม้อไฟครับ ลูกชิ้นปิ้งครับ โอ้อย่างนี้ไม้ใหญ่ๆเงี้ยราคาเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ไม้50 บาทครับ
ไม้50 บาท
ไม้20 บาท
ไม้ละ20 บาทไม้เล็ก อ๋อ10 ไม้ฟรี1ไม้หมายความว่า ไม้เฉพาะไม้เล็กเหรอครับ
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดอ๋อถ้าซื้อ10 ไม้ฟรี1ไม้แน่นอน ขอบคุณครับ มีน้ำสลับบี้ขายด้วยครับ โซนผลไม้ปาน ไส้กรอกอีสานทอดครับ มีขายชุดละ50 บาทชุดละ100 บาทครับ มีขายกระเป๋าครับ ถุงเท้าก็มีของเล่นเด็กก็มี สถานีไก่ทอดครับ ชิ้นละ10 บาท10 ชิ้นฟรี1 ชิ้น มีหมาล่ามีแบบเผ็ด hot spicy บาร์บีคิวไก่แซ่บวิงแซ่บซอสกระเทียม ไก่กรอบ ทาโกยากิ sweet honey ซอสเกาหลีเผ็ด sour cream อีกหลายๆรสชาติครับ ขอบคุณครับ ผัดไทยผัดซีอิ๊ว กล่องละ20 บาทครับ มีเส้นใหญ่ด้วยครับมีมาม่า ร้านเค้กแอนด์เบเกอรี่ครับ มีไดฟูกุด้วยครับ ชิ้นละ20 บาท ลูกละ20 บาทซื้อ5ลูกฟรี1ลูกครับ โอ้มีหลายรสนะครับอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยมี original นะครับถั่วแดงสตรอเบอรี่สดนะครับมีบลูเบอรี่ถั่วแดง มีชาไทย องุ่นสดก็มีครับ มีดังโงะด้วยครับมาละ20 บาท อย่างนี้ทางฮูลูใช่ไหมครับทางฮูลู20 บาท เยลลี่บอล6ลูก20พุดดิ้งกระต่ายหมูเด้ง30 บาทอ๋อนี่30 บาทนะครับเป็นพุดดิ้ง อันนี้โลละ10 บาทเป็น เยลลี่บอล รองเท้าครับเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าโละสต็อกจากโรงงานเลยนะครับ100 บาท ตัวละ100ไง หมึกย่าง10 บาทครับ มีหลายราคาครับมี มาละ10 บาทมาละ40ก็มีมาละ20ครับ มาละ50นี่ก็50 บาทเหมือนกันเหรอครับ อันนี้60อ๋ออันนี้50แล้วนี่ครับ60อันนี้60นะ อ๋อนี่อ๋ออันนี้60อ๋ออันนี้2ตัว100ไก่ทอดซอสเกาหลีครับไก่ซับเวอร์ครับซื้อ10แถม1ครับ มีหลายแบบเลยครับ สปาเกตตี้ครับ แบบ25 บาทครับมีคาโบนาร่าด้วยมักกะโรนีก็มี แฮมชีส25 บาทครับ มีน้ำผลไม้ปั่น มีพุทรานมสด โลละ35สตรอเบอรี่ครับ กล่องละ60กล่องละ110ก็มีครับกล่องละ30ก็ยังมีครับ ขนมตาลนะครับ มีขายข้าวโพดนะครับ มีขนมหม้อแกงเมืองเพชรครับ ราคา60 บาทครับ นี่ครับขนมตาล ราคากล่องละ50 บาทครับไส้กรอกระเบิดครับ ไส้กรอกทอด ชุดละ50 บาท เกาลัดเยาวราชก็มีขายครับ ลูกชิ้นปลาระเบิดครับ สปริงโรลครับนี่แบบปลาครับ ไส้กรอก ลูกชิ้น น้ำผลไม้สดปั่นครับเย็นเจี๊ยบชื่นใจครับ นี่ครับ ออเดอร์ตามสั่งครับ
ไหนยังไม่ครับ
อะโวคาโดปั่นเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับพี่
เอานมสดไหม
นมสดครับ
อะโวคาโดปั่นนมสด
ครับผม
1 แก้วครับ แตงโมนี่30ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เมนูยอดฮิตครับแตงโม
แตงโมไปดูเมนูยอดฮิตเลย
ครับผม
แล้วถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สองแบบอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับ ผลไม้สองชนิด
สองชนิดก็จะเป็นหลักๆก่อนอย่างสมมติกล้วย
กล้วย
50 บาทอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มอันนี้ก็10 บาทอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อะโวคาโดครับ
ครับผมชิมรสชาติดูครับ
คุณพ่อ ครับคุณพ่อก็สั่งอะโวคาโดปั่นนมสด
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวสั่ง มะม่วงปั่น
ครับมะม่วงปั่นโยเกิร์ต
ด้วยครับ โยเกิร์ต มะม่วงปั่นโยเกิร์ตด้วยครับ ราคามะม่วงปั่นโยเกิร์ตนี่เท่าไหร่ครับ
50 บาทครับพี่
50 บาทครับ
ครับ อ้าว
60 บาท60 บาทครับ พอพื้นฐานราคา50 บาท
ใช่ถ้า
แล้วบวกโยเกิร์ตไปอีก
10 บาท
10 บาท หรือถ้าเป็นเสาวรสหรือเป็นสตรอเบอรี่อะไรก็10 บาทอะไรเงี้ยเพิ่มไป เดี๋ยวคุณพ่อนะ จะลองทานอะโวคาโดปั่นนมสดนะครับอร่อยไหม
ลูกอมอ่ะ อะไรอยู่เนี่ย
อร่อยครับ หวานมัน
อะโวคาโดอ่ะ
หวานมันอร่อยมากเลย
ม่วงปั่นโยเกิร์ต
เอาแม่ลองชิมซิอร่อยไหม
มันจะหอมแล้วมันจะมีความเปรี้ยวโยเกิร์ต
ชิมเลย
ได้กลิ่นมะม่วงแล้วก็กลมกล่อม แล้วก็มันโยเกิร์ตหอมๆด้วยอ่ะมะม่วง
ครับ
mango
อร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย อร่อยนะ
อร่อยมากเลยครับ น้ำผลไม้ปั่นนะครับที่อร่อยเลยนะครับ แนะนำเลยครับร้านนี้นะครับ ร้านเจ๊ดาวครับน้ำผลไม้ปั่น สดชื่นนะครับ หวานเย็นชื่นใจครับ ขอบคุณครับร้านโซเฟียอาณาจักรของทอดนะครับ เขาบอกว่าเราอยากเห็นทุกคนทานผัก มีอะไรบ้างครับ ปอเปี๊ยะทอดนะครับ
ปอเปี๊ยะทอด
ชุดละ50 บาทครับ มี
ฟักทอง
ฟักทองครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
หอมหัวใหญ่ทอด
หอมหัวใหญ่ทอดครับ
บรอกโคลีค่ะ
บรอกโคลีครับ
ผักรวม
ผักรวมครับ
เห็ดค่ะ
เห็ดครับ
มีซอส sour cream
ซอส sour cream ครับ
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
บ๊วยค่ะทำเอง
บ๊วยบกถั่วครับนี่ถั่วลิสง
ค่ะ
ครับ แบบเขย่า
เขย่าก็จะมี ชีส
ชีส
ปาปริก้า
ปาปริก้าครับ
วิงแซ่บทำเอง
วิงแซบ ครับ
แล้วก็
บาร์บีคิวครับ
ค่ะ
ก็เป็นซอสต่างๆแล้วแต่ครับคือบางคนก็คือทาน แบบว่า ไม่ใส่ซอสไม่ใส่เขย่ากินได้เลย
ใช่
แบบนี้บางคนชอบก็เขย่าคิดค่าเขย่าด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะบริการให้ลูกค้าฟรีค่ะ
ไม่คิดบริการฟรี แต่ถ้าพวกนี้ต้องเสีย
บริการเหมือนกัน
อ๋อไม่เสียเงินนะ
ไม่เสียค่ะ
ฟรีครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหน
จะเขย่าให้ดู
เขย่าให้ดูเลยครับ
เขย่าให้ดูเลยค่ะ เอาชีสไป รับรองความอร่อยค่ะ
ครับ
ราดชีสให้นะคะ
ครับผม เพิ่มชีสให้ด้วยครับ เมื่อกี้เขย่าชีส แล้วก็
แล้วก็ราดชีส
ราดด้วยชีสอีก
ค่ะ อร่อยมาก
ครับอร่อยมากครับ
อย่างนี้เลยค่ะ40 บาท
40 บาท
ค่ะ
ราคานี้แล้วก็ของได้เยอะขนาดนี้เลย
ได้ขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ นะครับมาร้านนี้นะครับ โซเฟียอาณาจักรของทอดครับ
จ้า
084 372 6282 ครับ
3726282 ค่ะ
เผื่อมีท่านใดสนใจที่จะไปออกงานให้ไปออกงานต่างๆนะครับ โอเคครับก็ติดต่อที่คุณพี่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ มะพร้าวน้ำหอม สดปั่นนมสด มีแก้วละ30 บาท40 บาทครับ ทะเลมหาชัย มีปลาไข่ ทอดกรอบครับหมึกกระตอทะเลมหาชัยไข่หมึกทอดครับ
น้ำมะพร้าวน้ำหอมสดแท้100%ไม่ผสมน้ำ
กุ้งทอด100 บาทครับ ทั้งกล่องครับ100 บาท หมึกกระตอยทอด
น้ำมะพร้าวน้ำหอมสดแท้100%ไม่ผสม
หมึกกระตอยทอด กล่องเท่าไหร่ครับ กล่องละ100 บาทแล้วไข่ปลาหมึกทอดเหมือนกัน100 บาทเหมือนกันครับ
ถ้าเป็นถ้วย50
อ๋อถ้าเป็นถ้วย50 บาท
น้ำหอมสดแท้100%ไม่ผสมน้ำรับประกันความอร่อย
ราคาเท่ากันหมึกทาโกะก็ใช่ อ๋อทาโกะชุดละ100ใส่ถ้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นใส่ ถ้วยกระดาษเนี่ย
เป็นแบบนี้ครับ
อย่างเงี้ย ยำเจ๊เดือนทะเลเดือดครับ เป็นพวกของดอง คิงออคโตพุส ปลาหมึก พอดีทาน100 บาทไซส์ M ถ้าไซส์ L 200 บาทครับ หมึกเกาหลีนะครับ10 บาท มาละ10 บาทครับ ข้าวเกรียบเฮเดครับ ห่อละ40 บาทครับ3 ห่อ 100 3 ห่อ 100 บาทครับ มีหลายรสครับ เจ๊หนึ่งลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้มหม้อไฟครับ ไม้ละ10 บาทครับ อันนี้ขายยังไงครับ30 บาทครับเป็นไส้กรอกแดง นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นทอดครับ ลูกชิ้นระเบิด มีพวกผัด Thai พวกเส้นนะครับต่างๆมีเหลืองเส้นเล็กมาม่าเส้นใหญ่เส้นหมี่วุ้นเส้นครับ กล่องละ20 บาทครับ ผมเอาวุ้นเส้น2 กล่อง 2 กล่อง เส้นใหญ่1 กล่อง ไม่ปรุงครับ คือเป็นรสธรรมชาติไม่มีเผ็ดใช่ไหม ไม่เผ็ดใช่ไหม เด็กๆทานได้ ครับพ่อซื้อเส้นไปให้ลูกครับ ขอบคุณครับ โอ้โห คนเยอะแยะเลยครับ ปาราณีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับ ชิ้นละ10 บาทครับ
อะไรลูก ลูกอ่านมาแล้ว
มีปูอัดไส้กรอกหมูยอยำสาหร่ายแดงทูน่าไข่หวาน แมงกระพรุนเต้าหู้ขาว
ชิ้นละ10 บาท
มีหลายไส้เลยครับ อันนี้อะไรหมึกหั่นกิมจิเหรอแม่ เห็ดหอมไก่สับยำสาหร่ายเขียวหมูสับหอยลายซอสพริกครับ แม่ซื้ออะไรบ้างเนี่ย ซื้อแล้วครับ ทาร์ตไข่ชิ้นใหญ่เต็มคำ5 บาทครับ โอ้น่าทานมากเลยครับ ไดฟูกุชิ้นละ10 บาทครับ มีหลายไส้ครับ เยลลี่นำเข้า100 กรัม50 บาทครับ มีเยลลี่นำเข้าเกรด A นะครับ2 กรัม1 บาทครับ เจ๊แขกหอยทอดนะครับ หอยทอดทะเลรวมมิตร50 บาทครับ ชีสยืดครับ นี่ครับนี่ก็มีชีส rainbow ครับ เฟรนช์ฟรายยาวก็มีครับ79 69 บาทครับชีสยืด
โอ้โห แค่ถนนล็อกแรกเนี่ยนะครับ ก็มีของกินของขายเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวคุณพ่อต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องน้องพอดน้องพันธุ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ